สาเหตุภาวะเสื่อมของสมองและระบบประสาทในสุนัขชรา เมื่อเข้าถึงวัยชราสมองจะถูกอนุมูลอิสระทำลายมากขึ้น อนุมูลอิสระนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากกระบวนการทางเคมีของร่างกาย หรือแม้กระทั่งเกิดจากมลภาวะ รังสีอัลตราไวโอเลตก็มีส่วนทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระได้ ซึ่งเราสามารถลดสารเหล่านี้ได้จากการให้อาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระในปริมาณที่เหมาะสมสมดุล การสังเกตความผิดปกติในระบบประสาทของสุนัข สัตว์เลี้ยงของคุณมีอาการผิดปกติเหล่านี้หรือไม่ หนึ่ง นอนหลับไม่ปกติ สอง ตากระตุก ตาเหล่ ตาเอียง สาม เดินอ่อนแรง ขาอ่อนแรง สัญญาณเหล่านี้อาจเป็นความผิดปกติทางระบบประสาทในสัตว์เลี้ยงของคุณได้ ซึ่งยังมีอีกหลายพฤติกรรมที่คุณสามารถสังเกตได้นะครับ หนึ่ง หากสงสัยว่าน้องหมาของคุณมีอาการภาวะเสื่อมของสมองและระบบประสาท กรุณาปรึกษาสัตวแพทย์โดยตรง สอง ให้อาหารที่สัตวแพทย์จ่ายมา สาม งดอาหารและงดของขบเคี้ยวที่นอกเหนือจากอาหารที่แพทย์แนะนำ สี่ การให้อาหารควรแบ่งเป็นหลายๆมื้อ ให้อาหารก่อนเข้านอน ห้า ควรทำความสะอาดภาชนะและเตรียมน้ำสะอาดให้เพียงพอ หก หมั่นเฝ้าดูพฤติกรรม สังเกตพฤติกรรมสัตว์เลี้ยง เจ็ด หากอาการไม่ดีขึ้น ควรกลับไปหาสัตวแพทย์ก่อน ถ้าสุนัขของคุณมีอาการดังกล่าวนะครับ ให้หาแอนตินอร์มาลดปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับแคลเฟก เพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกและบำรุงระบบประสาทโดยตรง ทำให้น้องฟื้นตัวและกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ